สวัสดีครับทุกคนครับและตอนนี้เราก็อยู่กันที่รายการกินเล่นๆไม่เน้นอิ่มนะครับผมวันนี้นะครับเราพาทุกท่านนะครับมาที่ร้าน Open House Cafe ครับ
Okay.
ร้านนี้เป็นร้านเปิดใหม่แถวย่านบางแสนนะครับผมก็ต้องบอกว่ามาง่ายมากนะครับคนที่อยากจะมานะฮะ มาทาง
ใช่ค่ะ
เขาสามมุกได้เลยนะครับผมและเราก็ได้สั่งหลายอย่างอันนี้คืออะไรนะครับผมลืมชื่อ ปลาดุกฟู อะไรนะไดฟุกุไม่ปากเขาได้จริงๆนะปลาดุกฟู นี่คือไดฟูกุครับวันนี้เราสั่งมาหลายเมนูมากเลยต้องบอกว่าแต่ก่อนอื่นเลยเราต้องบอกกันว่าวิธีการเข้ามาที่นี่นั้นง่ายมากนะครับแค่ขับมาทาง เขาสามมุกใช่ไหม ตรงมาเลยหรือคุณจะมาทางลงหาดบางแสนก็ได้เลี้ยวขวาขับตรงมาทางอยู่ฝั่งขวามือคุณเจอเลยนะครับผมเมนูมีเยอะแยะมากมายหลายหลายอย่างมากสไตล์ร้านง่ายๆครับมีมินิมอลนะครับผมเดี๋ยวเราขึ้น insert ให้ดู นะครับผมส่วนวันนี้เนี่ยเราได้สั่งน้ำตัวชาเขียวมานะฮะจะเป็นตัวนี้นี่เป็นชาเขียวพรีเมียม นะครับเขาบอกว่าเป็นชาเขียวที่ ยังไงนะ มันแบบ
เข้มเข้ม
เข้มมันจะเข้มมาปกตินะแล้วก็แบบเป็นแนว รสชาติมันจะไม่ได้ออกหวานมากนะเขาบอกแล้วก็แบบว่ามันจะสำหรับคนชอบชาเขียวโดยเฉพาะเลยนะส่วนนี้เป็นชาเขียวเป็นมัทฉะลาเต้เหมือนกันก็ลองลงมานิดนึงก็คือผสมนมอันนี้จะไม่ค่อยมีนม นะครับส่วนนี้คือปลาดุกฟูครับ <laughs> ไม่รู้เมื่อกี้ผมถามไปเขาบอกว่าเป็นปลาดุกฟูนะครับแต่จริงไม่ใช่มันคือไดฟูกุนะครับ เอาก่อนนะไอเนี่ย85อันนี้เท่าไหร่นะ
100
101ส่วนอันนี้ก้อนนี้
101
มีสี่ไซส์
101มี4ไซส์ นะครับ
S M L
75
และนี่คือไซส์
XL L
L
L
อ่ะ
100 บาท 100 บาท
100
ต้องบอกว่าเหมือนเดิมครับเรากินเล่นๆไม่เน้นอิ่มครับ
จะราคาแรง
ต้องบอกว่าเราก็จะบอกว่าเราจะรีวิวตามจริงนะรสชาติอร่อยเราบอกอร่อยนะก็เหมาะสมกับราคาหรือเปล่า ทีนี้ ผมว่าน่าจะแพงที่ดอกไม้มันดอกไม้น่าจะราคาประมาณแต่50 บาทแล้ว เขาบอกว่าอะไรที่อยู่ในจานกินได้หมดเราต้องชิมดอกไม้กันก่อน นะครับกินกันเลยไหม
กล้าเปล่า
ห้ามเลยสิบอกเฮ้ยแบงค์มันกินไม่ได้ไม่มีใครห้ามสักคนเลย วางนะครับ เราเริ่มที่น้ำก่อนแล้วกันนะครับและนี่คือ มัทฉะลาเต้ครับ
เอาวันนี้ก่อน
ราคาถูกกว่าราคาถูกสุดราคาถูกสุด เฮ้ย เอาพูดตรงๆนะ เดี๋ยวว่าผมนะ แต่ว่ารายการต่อไปต้องเข้านะเหมือนชาเขียวเซเว่นเลย รสชาตินี้จริงเอาจริงๆจริง ไม่รู้ว่าอีกทีก็ได้ปะ มันเกี่ยวกับผมกันส่วนตัวผมอะผมชอบกินชาเขียวเซเว่น ไม่รู้นะมันคล้ายๆกันเพราะมันแนวมัทฉะเหมือนกัน สำหรับคนไม่ชอบหวานมาสั่งนะครับไม่ต้องบอกหวานน้อยดีแล้วถ้าหวานน้อยคือหวานไปอีกอันนี้คือหวานกำลังดี ต่อไปเป็น พรีเมียม มัทฉะนะครับก็จะเป็นแนวผมเห็นเขาทำนะเมื่อกี้นี้เขาเอาถ้วยมาแล้วเอาไม้กวาดนะที่ไว้กวาดพื้นข้างล่างเนี่ยมากวาด ไม่ใช่เป็นไม้เขาเรียกว่าเป็นคล้ายไม้ไผ่นะไม้กวาดแบบ เอาไว้ชงชาเขียวให้มันแบบเข้าๆนะเป็นผงๆนะ ชิมเลยพรีเมียมนะ100 บาทมาดูกัน เอางี้นะ ไอเนี่ยคือมัทฉะทั่วไปที่คนเขากินกันแต่ไอเนี่ยไม่เหมือนใครละหนึ่งคือไม่หวานเลย ไม่หวานเลยออกขมปลายๆและมีกลิ่นของชาเขียวไม่ไหม้ แบบชัดมากชัดแบบ ชัดมากอีกทีนึงกัน เอามันไม่หวานอ่ะ มันดีกลิ่นมันหอมเหมือนกลิ่นข้าวผสมไปในชาเขียว เอารสชาติถือว่าคนที่ชอบกินไม่หวานมากและชาเขียวเน้นๆ ตอบโจทย์ผมนะอันเนี้ยคุ้ม100คุ้มค่าเพราะหากินยากครับผมไม่เคยกินผมว่าผมโอเคผ่านนะครับ ส่วนอันนี้ เซเว่นก็ได้อยู่ <laughs> แต่อร่อยไงถ้าขึ้นมาคุณต้องกินอย่างนี้ไงแต่อันนี้คือผมลองสั่งดูคือมีนมผสมคล้ายๆกันแนะนำของเขาแต่ก็อร่อยเหมือนกัน นะครับทีนี้เรามาลองกิน ไดฟุกุดูนะครับ อุ้ยเฮ้ย ผมแค่ใช้ช้อนจิ้มเองนะเนี่ย ไม่ขาดด้วยประเด็น ไม่แป้งของไดฟุกุอ่ะมันมาจากญี่ปุ่นใช่ปะญี่ปุ่นปะ มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละสตรอเบอรี่ครับ จะสตรอเบอรี่แล้วข้างนอกจะต้องเป็นถั่วแดง
ใช่
นะฮะสตรอเบอรี่นี้น่าจะเป็นสตรอเบอรี่คัดเกรดพิเศษเพราะว่ามันชิ้นใหญ่กว่าปกตินะครับผม เราเอาดอกไม้นะครับเด็ดไปนิดนึงแล้ววางข้างบนนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าอะไรที่มันอยู่ข้างบนมันกินได้หมดครับ
กินได้ก็กินนะ
กินได้จริงคุณมันคือดอกไม้กินได้ผมไม่รู้มันโดนขี้หมามาหรือเปล่า นะฮะ ใครที่เห็น โวกผมตรงนี้ก็ทำตามได้นะ
ไม่น่าใส่ดอกไม้ สตรอเบอรี่เหรอครับ
สตรอเบอรี่ ก็คือสตรอเบอรี่ โอเคไหม เจอสตรอเบอรี่เลย คือมันคือ ผมมีมาอีกหนึ่งออเดอร์แล้วครับอุ้ย โอ้ เราหยุดกันก่อนเก็บไว้ก่อน เอาอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยรีวิวสตรอเบอรี่คือสตรอเบอรี่ แป้งก็คือแป้ง แดงคือตัวแดงเอาพูดตรงๆคือ ตรงนี้กันความหวานนะไม่หวานกำลังคือมันหวานกำลังดีไม่ถึงกับหวานมากรสชาติกำลังดีแล้วพอเราได้สตรอเบอรี่ความเปรี้ยวมันตัดความหวานนิดนึง มันลงตัว ถือว่าอันนี้ เอาว่า ผมว่ามันแพงไปอ่ะไม่รู้นะรสชาติมันอร่อยอยู่แล้วแหละแต่ผมว่ามันแพงไปเพราะหนึ่งคือ มันน้อยอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วมันก็แพงไปนิดนึงแต่ถ้ามันราคาถูกนิดนึงน่าจะดีกว่านี้ แต่รสชาติถามว่าอร่อยไหมอร่อยครับผ่านครับ ต่อไปครับต่อไปครับ จานนี้คือหยดน้ำ <laughs> อะไรนะ
เขาเรียกโมจิ
โ
โมจิหยด
โมจิหยดน้
มจิหยดน้ำครับก็คือว่า เขาเอาน้ำนะครับที่ตกฝนตกอย่างเงี้ยเอามากรอง
ำน้ำฝน
นะฮะน้ำฝนแล้วก็ใส่วุ้น ไม่ใช่จะบ้าเหรอเอาตรงนะกินไม่เป็นว่ะกินยังไงวะ แต่ผมว่าราคาเนี่ยเท่าไหร่นะครับ85 บาทผมเห็นอยู่
อันนี้กินทั้งอันเลยครับ
ดอกเหมือนกันครับดอกไม้กินเล่นจะบ้าเหรอ นะฮะโอเคมา
ราด
ต้องราดก่อนมั้ง
มันนี่คือคนที่จะสอนการกินเนี่ยกินยังไง เอางี้
มันแตกเลยปะกดแล้วมันแตกเลยปะ
ผมมันไม่กลัวผมกลัวจด
ไม่น่า
กดแล้วมันจะแตกแต่ว่าไอเนี่ยคือน้ำตาลทรายแดง
ถั่ว
น้ำตาลทรายแดงเปล่า
ลอง
ถั่ว
เออให้มันเถอะ
ถั่วป่นครับ ป่นละเอียดเลยฮะ ถั่วป่น
อะไรน้ำตาล
อันเนี้ย น้ำเนี่ย
อันนี้คือน้ำเชื่อมนะน่าเป็นน้ำเชื่อมฮะ โอ้ไม่ร้อนไม่ร้อนลองชิม โอ้เย่ น้ำตาลทรายแดงครับ เชื่อม ก็คือว่าลองไหมลองไหมผมไม่รู้กินไม่เป็นนะ น่าเทแหละ
พอ
โอ้แล้วกินยังไงเนี่ย จ่อนะแตกไหมวะ เฮ้ยไม่แตก ทุกคนครับมัน
เป็นแข็งๆเป็นวุ้น
ทุกคนมันไม่แตกครับ ทุกคนมันไม่แตกนี่อ่ะกินอย่างนี้ก็ได้อ่ะ ถั่วอ่ะ น้ำตาลทรายแดงและก็โมจิหยดน้ำเข้าปาก ไม่เข้าใจอ่ะ ผมไม่เข้าใจมันอ่ะ ไม่รู้ว่าไม่เข้าใจอ่ะ มันเหมือน มัน
มีรสชาติไหม
ไม่รู้อ่ะพี่กินอ่ะพี่กินอ่ะพี่กินดูอ่ะ เอางี้นะ ทีละอย่างนะ ไอเนี่ย คือน้ำตาลทรายแดงเอามาเชื่อม ไอเนี่ยคือถั่วป่นแต่ผมไม่รู้ว่าเขาถั่วอะไรมาถั่วจากไหนผมไม่รู้ ส่วนไอเนี่ย คือโมจิที่มันเหมือน วุ้นที่ไม่ใส่น้ำตาลคล้ายๆแบบวุ้นไม่ใส่น้ำตาลแล้ว
วุ้นจืด
แล้วเอามา ทำมาเป็นก้อน
เออ
วุ้น ที่เป็น จืดๆอ่ะเอามาทำเป็นก้อนแล้วมาเอามา mix กันเอามา collab กันกับถั่วป่นแล้วก็ น้ำตาลเชื่อมน้ำตาลทรายแดงเชื่อมแล้วเอามาใส่รวมกัน3อย่างกินเข้าปาก พูดตรงๆเลยว่า ผมว่ามันแพงไป
อาจจะเข้าไม่ถึงเขา
ผมอาจจะไม่ได้อยู่ในคนญี่ปุ่นมาก่อนหรืออาจจะเป็นอาหารเกาหลีญี่ปุ่นไม่รู้นะแต่ว่า
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นใช่ไหมแต่ผมไม่ได้เข้าถึงเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันหนึ่งราคามันสูงไปนิดนึงนะครับส่วนในเรื่องของตรงรสชาติเนี่ยผมว่ามันเหมือน โมจิไม่มีรสชาติอะ
อืม
นะฮะไม่รู้นะโมจิมันเป็นอย่างนี้เปล่าผมก็เคยเจอเหมือนกันแต่พอมันเจอโมจิกับน้ำตาลทรายแดงแล้วก็ถั่วเนี่ยมันก็ ถามว่าอร่อยไหม อร่อยก็ได้ครับ นะอร่อยเอางี้ผมเอามัน10อะ10 เต็ม
เต็ม 10 ได้เท่าไหร่ครับ
ผมให้7อะผมไม่เข้าใจมันอะที่อร่อยเพราะผมชอบกินน้ำเชื่อมมันน้ำเชื่อมอร่อย น้ำเชื่อมดีฮะ
เออ
ถั่วป่นก็โอเคแต่อันนี้ผมไม่เข้าใจอะ ว่ามันจะต้องเป็นยังไงอะหรือถ้าเกิดว่าทุกคนเข้าใจนะครับเมนได้บอกได้นะว่ามันเป็นยังไงหรือผมอาจจะกินผิดอาจจะเข้าไม่ถึงผมขอโทษนะแต่ผมไม่เข้าใจผมครั้งแรกผมไม่เข้าใจจริงๆว่ามันต้องเป็นยังไงนะ
ครั้งแรก
ส่วนอันเนี้ยอร่อยครับแต่ราคาสูงไปนิดนึงถ้าเกิดมีสัก8ชิ้นเนี่ย100ผมคุ้มนะ4ชิ้นมันน้อยไปนะครับสมมติผมมากัน5คนสั่งอันเดียวอ่ะผมต้องแบ่งนะเอาคนนึงกินถั่วแดงคนนึงกินสตรอเบอรี่นะส่วนชาเขียวเอางี้
เท่าไหร่ครับ
อ่ะแบ่งครับไม่งั้นรสชาติชาเขียวพรีเมียม เหมาะกับคนที่ชอบชาเขียวจริงๆและไม่กินหวานและชอบกลิ่นชาเขียวกลิ่นข้าวปลายๆแบบคล้ายๆกลิ่นข้าวไม่ไหม้หน่อย แต่ถ้าชอบกินชาเขียวมัทฉะปกติสั่งอันนี้มา รสชาติโอเคมันจะเกรดดีกว่าเซเว่นนิดนึง แต่เอาพุ่งตรงนะพุ่งตรงนะผมลิ้นผมนะผมกินชาเขียวเซเว่นประจำก็ประมาณนี้สรุปนะ ทั้งหมดนี้ที่ผมว่ามันโอเคก็น่าจะเป็นอันเนี้ยคุ้มค่ากับการซื้อและการจ่ายตังค์ สำหรับสายชาเขียวนะแต่ถ้าไม่สายชาเขียวเขาจะมองว่าไม่คุ้มค่าอยู่ดีนะครับสำหรับวันนี้ เราต้องการดูร้านไหมโปรโมทร้านหน่อยไหม ไปไหม เอางี้แต่เด็ดกว่านี้เด็ดกว่าขนมผมเพิ่งคิดออก คนมาร้าน ท่านผู้ชมครับ คุณแต่งตัวหล่อๆนะคุณมานั่งกินกาแฟนะ จิบๆนะสั่งขนมมีน้ำแก้วหนึ่งนะทำคอมเล่นคอมทำงานไปคุณดูคนรอบข้างนะผมบอกตรงฟินทั้งวัน แต่งตัวกันแบบ ดารานางแบบนั่งถ่ายกันเต็มหมดเลยนะฮะร้านนี้เด็ดนะเด็กมากิน แล้วเด็กมอบูนี่เด็ดมาก ผมไม่ได้หื่นนะฮะแต่ผมกระหายก็เดี๋ยวเราไปเจอกัน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้เรามาแวะคาเฟ่กันและถ้าเกิดว่ามันดีนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้ามันดีนะบอกผมว่าให้ไปรีวิวคาเฟ่อีกผมจะเปลี่ยนจากอาหารเป็นเครื่องดื่มแล้วจะมาใส่นี้กันบอกเลยใส่เครื่องดื่มผมต้องรันวงการโอเคครับวันนี้เราไปก่อนครับผมไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ